อุทยานแห่งชาติราปานุยตั้งอยู่บนเกาะอีสเตอร์ในมหาสมุทรแปซิฟิก เกาะอีสเตอร์นั้นอยู่ห่างจากฝั่งประเทศชิลีประมาณ สามพันหกร้อย กิโลเมตร ส่วนเกาะที่ใกล้กับเกาะอีสเตอร์มากที่สุดอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ สองพัน กิโลเมตร โดยเกาะอีสเตอร์มีขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร และมีความยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตร ชื่อท้องถิ่นของเกาะอีสเตอร์คือราปานุย ซึ่งเป็นแหล่งมรดกวัฒนธรรมที่มีลักษณะพิเศษไม่ธรรมดาของชาวโปลินีเซียนที่เข้ามาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้ตั้งแต่ราวคริสตศักราช สามร้อย และได้สร้างสรรค์งานประติมากรรมและสถาปัตยกรรมขนาดมหึมาที่ทรงพลัง มีจินตนาการ และเป็นตัวของตัวเองปราศจากอิทธิพลภายนอกโดยสิ้นเชิง อุทยานแห่งชาติราปานุยมีประติมากรรมและสถาปัตยกรรมทางโบราณคดีมากมาย แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือโมอาย โมอายคือหินแกะสลักรูปหน้าคน ซึ่งมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ และส่วนศีรษะมีขนาดใหญ่เด่นชัด ถูกวางกระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะ คาดว่ามีประมาณ เก้าร้อย ตัว รวมทั้งตัวที่ยังแกะสลักไม่เสร็จด้วย ขนาดของตัวโมอายนั้นมีความสูงประมาณ สอง เมตร ถึง ยี่สิบ เมตร และมีน้ำหนักประมาณ สิบสองจุดห้า ตันขึ้นไป ซึ่งโมอายบางตัวจะมีหินแกะสลักชิ้นต่างหากอยู่บนศีรษะ ลักษณะคล้ายกับหมวกหรือมวยผม ซึ่งเรียกว่าปูเกา ส่วนลูกตาประดับด้วยปะการังขาว โมอายที่พบนั้นถูกแกะสลักจากหินภูเขาไฟชนิดต่างๆ ซึ่งในเหมืองหินนั้นก็ยังมีโมอายอีกหลายตัวที่ยังแกะสลักไม่เสร็จ เหตุผลในการสร้างโมอายนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด มีเพียงแค่การสันนิษฐานกันต่างๆ เช่น สร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ หรือบุคคลสำคัญในสมัยนั้น หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะของครอบครัวเป็นต้น สำหรับทฤษฎีเรื่องการเคลื่อนย้ายโมอายจากเหมืองไปวางยังตำแหน่งต่างๆบนเกาะนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ ได้แต่ตั้งข้อสันนิษฐานกันต่างๆ เช่น น่าจะมีการใช้แรงงานและใช้ไม้ซุงเป็นจำนวนมาก เพื่อลากโมอายลงจากภูเขา นอกจากโมอายแล้วก็ยังมีโบราณคดีอื่นๆที่น่าสนใจ เช่น แท่นสำหรับประกอบพิธีมากกว่า สามร้อย แห่ง และโครงสร้างต่างๆอีกนับพัน ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร พิธีฌาปนกิจ โรงเรือนและการผลิต และกิจกรรมประเภทอื่นๆ และด้วยความที่อุทยานแห่งชาติราปานุย หรือเกาะอีสเตอร์ มีประติมากรรมและสถาปัตยกรรมทางโบราณคดีที่น่าสนใจดังกล่าว จึงมีการสร้างสนามบินขึ้นบนเกาะอีสเตอร์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจสามารถนั่งเครื่องบินไปยังเกาะอีสเตอร์ได้